สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดบอนสีสวยๆนะคะ ที่รอดจากฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ ที่ช่วงที่ร้อนจัดมากตอนนี้ไม้ก็ กำลังฟื้นบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ก็คัดมาแบ่งปันให้เนาะของบ้านสวนอันดานะคะ จัดแพ็คลงกล่องให้อย่างดีค่ะ ส่งทางไปรษณีย์ไทย จะมีค่าส่งอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ ห้า ต้นขึ้นไปก็ ส่งให้ฟรีไม่คิดค่าส่งนะคะ แล้วก็ของทางบ้านสวนอันดาจะไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ไม้ที่จัดส่งนะคะ จะได้ต้นตามในคลิปเลยค่ะ ไม่มีสวมหรือเปลี่ยนต้นให้นะคะ บางต้นนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าบางใบเขาก็อาจจะมีการทิ้งใบมั่งนะคะ เนื่องจากว่าเป็นใบเก่าเนาะก็จะหลุดร่วงไปตามธรรมชาติ ไม้หลักๆจะอยู่ในกระถางขนาด หก นิ้วนะคะ บางต้นก็มีหัวลงหัวแล้วถือว่าเป็นไซส์คุ้มๆเลยค่ะ แล้วก็ขอแจ้งเรื่องค่าจัดส่งนะคะ เนื่องจากทางบ้านสวนอันดา ไม่มีโปรส่วนลดค่าส่งนะคะ เรทเริ่มต้นนะคะของปน.เขาคิดเราที่ หกสิบห้า บาท แล้วก็กิโลถัดไปนะคะ แล้วก็ดูจากขนาด ของกล่องด้วยค่ะ เขาจะวัดกล่องวัดไซส์เลย สมมุติลูกค้าสั่งซื้อ สอง ต้น ถ้าเป็นไม้ฟอร์มใหญ่เนี่ยค่ะ สอง ต้น สาม ต้น ราคาค่าจัดส่งจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ รับประกันได้ว่าลูกค้าได้ไปคุ้มๆแน่ค่ะ สมมุติบางท่านสั่งซื้อ ห้า ต้นถึง เจ็ด ต้นเนี่ยค่ะ ค่าจัดส่งเราอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่ามาก ก็เหมือนว่าสั่งซื้อหลายต้นก็จะไม่มีค่าจัดส่ง เพราะว่าค่าจัดส่งค่ะทางบ้านสวนอันดาเป็นคนจ่ายให้เนาะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ไม้ของทางบ้านสวนอันดาก็ สอบถามสั่งซื้อแอดไลน์อยู่มุมซ้ายล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ท่านที่ไม่สะดวกก็โทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สอง แปด สาม นะคะ ฝากทุกท่านที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่องบ้านสวนอันดาไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่กดติดตามไว้แล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ เดี๋ยวถ้ามีการลงคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยนะคะ เมื่อได้รับไม้แล้วอย่าเพิ่งรีบแกะนะคะ ในช่วงกลางวันขนส่งเขาจะนำส่งในตอนกลางวันนะคะ รอค่ำๆค่อยแกะนะคะ ไม้จะฟื้นตัวไวกว่าช่วงที่แกะในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็การขนส่งบอนสีนะคะ อาจจะมีเอียงเอ็นหาแสงนะคะ ไม้ด่างอาจจะมีอาการเฉาหรือ ช้ำน้ำได้นะคะ เรามาเริ่มดูต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้สายพระเนตรค่ะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ต้นไซส์ใหญ่เลยไม้ เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ดูขนาดความสูงด้านข้างเลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว แต่ว่าไซส์โตมาก แล้วก็กัดสีแล้วด้วย เอาไปเปลี่ยนขึ้นกระถาง แปดถึงเก้า นิ้วได้เลยค่ะ สายพระเนตรนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ให้ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท ดูการกัดสีนะคะ เป็นไม้ที่กระดูกสวยชัดมาก มาถึงกระถางนี้นะคะ ธาตุบางแก้วต้นนี้จะเป็นไม้นอกตู้นะคะ หน้าสวยมากเลย อันนี้เลี้ยงนอกตู้มีหัวนะคะ หัวใหญ่อยู่นะคะ ไม้จะอยู่ในกระถางขนาด หก นิ้วทั้งหมดเลย หลอดใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหน้าสวยด้วย ธาตุบางแก้วกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท อันนี้ต้นนี้นะคะ ทนแดดทนฝนมากนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตู้ค่ะ เลี้ยงในตู้ไม้เขาก็จะฟอร์มสูงใหญ่ อันนี้นอกตู้ก็จะกดฟอร์มให้สวย แล้วก็เตี้ยลงนะคะ ถัดมานะคะ กระถางนี้เป็นเจ้าปอแก้วหรือว่าไม้ด่างลายปลาคาร์ฟนั่นเองนะคะ เจ้าปอแก้วของเราหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พอเริ่มได้แดดปริมาณพอดีนะคะ สีสันเขาก็จะสวยสดแบบนี้เลย ให้ราคานะคะ เจ้าปอแก้วกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ดูด้วยนะคะ กระถางที่สองของเจ้าปอแก้วใหญ่กว่ากันนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับประกันได้ว่าเปิดหน้ามาสวยเนี่ยค่ะด่างลายปลาคาร์ฟทั้งสองกระถาง ฟอร์มจะใหญ่กว่ากันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้ราคาเจ้าปอแก้วกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้จะเป็นช่วงที่ไม้ สวยงามสะพรั่งมากเลยนะคะ ท่านไหนที่หาสะสมเก็บตอนนี้ได้เลยค่ะ มาถึงกระถางนี้นะคะ เป็นบอนป้ายค่ะ พื้นขาวป้ายจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวพื้นเขาจะมีการกัดสีเม็ดชมพูขึ้นด้วยนะคะ หูสวยมากค่ะ หูบิดๆแบบนี้เลย สะดือจะเป็นสีชมพูนะคะ กิตติมาศเจจิรานะคะ กระถางนี้ไซส์ก็ถือว่าโตฟูล้นกระถางค่ะ เป็นไม้ใบดกเลย ให้ราคากิตติมาศเจจิรากระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ มาถึงกระถางที่สองนะคะ จะใหญ่กว่ากระถางแรกนิดหน่อยนะคะ กิตติมาศเจจิรา นี่หลอดใหม่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขนาดไซส์จะใหญ่กันแค่นิดหน่อยเอง ให้ราคากิตติมาศเจจิรากระถางนี้ที่เอาไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไม้เก่ากัดสีตัวนี้นะคะ มีชื่อว่านางสวาหะค่ะ เป็นไม้ พื้นจะเป็นน้ำตาลอมแดงนะคะ แต่ว่าถ้ากัดสีสุดสีเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ของนางสวาหะ ก็ต้องเลี้ยงนอกตู้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มกัดสีจะเป็นเหมือนตัวอย่างต้นแม่ที่เราโชว์เลยค่ะ เพราะว่านี้เป็นแยกหน่อมานะคะ ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวใบนี้เด็ดทิ้งเลยเนาะ เพราะว่า ไม้แยกหน่อฟอร์มเขาจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ แต่แต่ละชั้นใบ ก็เป็น หน่อใหญ่นะคะ ก็จะมีติดชิ้นเนื้อไปด้วยข้อดีของไม้แยกหน่อก็คือสร้างหัวไว แล้วก็บางทีก็จะให้หน่อไวด้วยนะคะ นางสวาหะกระถางที่สองนะคะ ก็เป็นไม้แยกหน่อจากต้นแม่เช่นเดียวกันค่ะ ที่ทางสวนอันดาเคยถ่ายคลิปให้ เริ่มแรกนะคะ ที่ยังไม่ค่อยกัดสีก็พื้นก็จะออกเป็นเขียวอมน้ำตาลหรืออมแดงค่ะ แล้วก็ค่อยๆกัดสีเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ เลี้ยงนอกตู้ แดดดีนะคะ กัดสีสวยเหมือนตัวอย่างต้นแม่เลย ให้ราคาเท่ากันนะคะที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท มาถึงไม้ตัวนี้นะคะ เศรษฐีเงินล้าน หรือปราสาททองด่าง ต้นนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ ไม้มีหัวแล้วค่ะ ฟอร์มใหญ่ ไซส์ใหญ่ ล้นกระถาง หก นิ้ว มองจากปากกระถางด้านบนได้เลยนะคะ ว่าฟอร์มใหญ่ขนาดไหน ให้ราคากระถางนี้นะคะ ของเศรษฐีเงินล้านที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวค่อยๆกัดสีแดงขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระถางถัดมาต้นนี้ก็มีชื่อว่าแก้วมณี ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ อยู่นอกตู้มาเกือบสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนขนาดกระถางให้นะคะ สภาพดินเขาก็ถือว่าเสื่อมแล้วนะคะ ถ้าได้ไปก็เอาไปเปลี่ยนขึ้นกระถางไซส์ใหญ่ได้เลย ต้นนี้ มีหน่อนะคะ หน่อห่างโคนขนาดนี้ดูขนาดนะคะ ขนาดหัวต้องใหญ่แน่นอน มีสองหน่อนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นกอสวยมาก แก้วมณีกระถางนี้ให้ราคาที่ สองร้อยยี่สิบ บาท เป็นไม้กัดสีที่สวยมากนะคะ ขนาดฟอร์มเขาจะไม่สูงใหญ่ เพราะว่าอยู่นอกตู้แล้วก็เลี้ยงรับแดดเลยนะคะ อันนี้ของเราจะไม่ได้อยู่ใต้สแลนเลยค่ะ ต้นนี้ กระถางถัดมาค่ะ บอนหน้าสวยอีกตัวหนึ่งมีชื่อว่าเรียกทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดใบใหม่เป็นสีแดง แดงแบบแดงสดแดงแป๊ดเลยค่ะ ใบออกจะทรงกลมๆนะคะ ก้านแข็งแรง ใบค่อนข้างแข็งค่ะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ให้ราคาเรียกทรัพย์นะคะ กระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ มาถึงกระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ บอนกาบตัวนี้มีชื่อว่าบานชื่น ความป้ายของเขานะคะ จะเกิดที่ก้านแล้วก็ตรงแข้งนะคะ แข้งสิงเขาเนี่ยค่ะ จะมีป้ายสีออกแดงอมชมพูนะคะ พื้นใบ จะมีการกัดสีเอ่อออกแดงๆอมชมพูระเรื่อนะคะ ต้นนี้ก็ล้นกระถางหกนิ้วนะคะ แยกหน่อมาให้ราคากับบานชื่นกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทดูนะคะ ป้ายถึงขนาดก้านก็ยังป้ายเลยค่ะ ถัดมานะคะ ต้นนี้เป็นขุนรัตนาวุธไม้กัดสี อันนี้ใบมีตำหนินะคะ เนื่องจากความร้อนสูงนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะผลัดใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบเก่าต้นนี้เนี่ยค่ะ ตัวอย่างตอนโตเขาจะกัดสีประมาณแบบนี้เลยค่ะ ต้นไซส์ใหญ่แล้วก็ไม้มีหัวแล้วนะคะ ขุนรัตนาวุธกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ แล้วก็มาถึงไม้ป้ายตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าพระยาดำรงหรือว่าเรียกเต็มๆ พระยาดำรงราชานุภาพใบนี้นะคะ ใบใหม่ เป็นใบแฉกแบบนี้เหมือนหางปลาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้พื้นแดงป้ายสีเขียวใบจะขึ้นเงานะคะแล้วก็จะแดงสดมากค่ะ พระยาดำรงให้ราคากระถางนี้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทไม้มีหัวแล้วนะคะสำหรับพระยาดำรงกระถางนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะคะต้นนี้มีชื่อว่าสิบหมื่น สิบหมื่นจะเป็นไม้ที่กัดสีสวยมากสีชมพูจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะเส้นกระดูกก็จะชัดมากค่ะ ทรงใบเขานะคะแล้วก็ความหนาของใบจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้อายุนะคะต้นนี้ก็เริ่มสร้างหัวแล้วตัวอย่างเราขึ้นให้ดูนะคะให้ราคาสิบหมื่นกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฟอร์มสวยๆเลยค่ะ มาถึงไม้ใหม่ตัวนี้ค่ะทำจำนวนได้น้อยมากค่ะมีชื่อว่ามนบางแสนนะคะเป็นไม้สีออกส้มอิฐอันนี้เปิดใบใหม่มานะคะเนี่ยค่ะ ถ้าถึงฤดูหนึ่งนะคะที่ปริมาณแดดเพียงพอสีเขาก็จะเปิดมาหน้าสวยสดแบบนี้เลยอันนี้ไม้สร้างหัวแล้วนะคะดูจากโคนต้นได้เลยนะคะ ให้ราคามนบางแสนกระถางนี้ที่สองร้อยห้าสิบบาทไซส์โตๆเลยนะคะที่ทางสวนพามาก็ไม่ค่อยได้ป้ายนะคะอันนี้คัดสวยๆมาแบ่งปันให้เลยค่ะ กระถางต่อมานะคะรักเอยค่ะไม้ด่างสวยหน้าสวยอีกตัวหนึ่งค่ะช่วงฤดูเป็นฤดูหนาวนะคะกระทบฤดูร้อนที่ผ่านมา รักเอยจะไม่ค่อยมีสวยๆนะคะเนี่ยค่ะต้นนี้เป็นยุบไปนะคะในกระถางมีหลายต้นแล้วก็ งอกขึ้นมาใหม่นะคะเปิดหน้าด่างมาสวยมากๆค่ะอันนี้นะคะดูโคนต้นน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะคะเราก็จะมี ต้นแม่นะคะที่ยุบไปไปสร้างหัวอยู่ข้างล่างนะคะเพราะว่าบางกระถางทางบ้านสวนอันดาก็คัดมาผ่าทำจำนวนนะคะอันนี้มาแบ่งปันให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ มาถึงไม้ด่างตัวนี้นะคะเป็นไม้ด่างกัดสีมีชื่อว่ามณีจันทร์นะคะช่วงนี้ก็ส่งออกตลาดนอกกันทั้งหมดนะคะที่เมืองไทยก็จะมีจำนวนไม่มากนะคะต้นนี้นะคะมณีจันทร์เป็นไม้ที่มีหัวแล้วสามารถผ่าทำจำนวนได้แล้วก็ในกระถางจะมีอีกสองหน่อนะคะอันนี้เป็นหน่อที่หนึ่งนะคะหน่อที่หนึ่งนี้ไม่ด่าง แล้วก็อันนี้จะเป็นหน่อที่สองนะคะค่ะเปิดด่างมาเห็นชัดเจนมากเลยค่ะในกระถางนี้นะคะมณีจันทร์ ให้ราคา ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นแม่เขานะคะเดี๋ยวเขาด่างแน่นอนนะคะจะเปิดด่างขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าใบที่เราตัดทิ้งนะคะ ที่เขายุบไปในช่วงฤดูร้อนเขาด่างสวยเลยนะคะ กระถางถัดมานะคะซับพนมค่ะต้นนี้เป็นไม้หน้าสวยอีกตัวหนึ่งทรงใบจะเป็นใบทรงรูปหัวใจแบบนี้จะมีการกัดสีชมพูอมแดงนะคะเส้นกระดูกชัดมาก ซับพนมกระถางนี้นะคะให้ราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทตัวอย่างนะคะเมื่อเขากัดสีแล้วก็โตเต็มที่นะคะจะสวยประมาณนี้เลยค่ะแต่ละต้นก็จะ ให้สีสันแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ บางต้นก็จะเข้มชัดชมพู บางต้นก็จะเป็นเข้มออกโทนแดงไปเลยนะคะ มาถึงไม้ด่างตัวนี้ค่ะ มีชื่อว่าโวเคโนต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะ โวเคโนถึงแม้จะเป็นไม้ด่างแต่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ทางบ้านสวนอันดานะคะ ก็เลี้ยงบางส่วนไว้นอกตู้สีจะแดงเข้มมากเลย ตัวอย่างการเติบโตนะคะ ขึ้นให้ดูเป็นแดงดำเลยค่ะ ให้ราคาโวเคโนกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คุ้มมากนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ด่างสวยเลย มาถึงไม้ป้ายกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าอสงไขย การเลือกซื้ออสงไขยนะคะ ต้องเลือกที่เป็นป้ายสีเขียวเข้มนะคะ พื้นใบเขาจะมีการกัดสีชมพูสวยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งรับแดดมาก ก็พื้นจะกัดเป็นสีชมพูเข้มมากค่ะ ในกระถางนี้จะมีทั้งหมดสองต้นนะคะ อสงไขยกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ไม้กัดสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าอุสามณีกำลังกัดสีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวกัดสีเต็มที่นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยหลอดใหม่มาแล้วนะคะ ต้นนี้สร้างหัวเล็กๆแล้วค่ะ จะไม่ใช่ไม้ไซส์จิ๋วๆนะคะ ของบ้านสวนอันดาที่เราคัดมาแบ่งปันให้ ตัวอย่างการกัดสีนะคะ ขึ้นให้ดูแล้วค่ะ ก็ดูจากขนาดด้านข้างได้เลยนะคะ อุสามณีกระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะบางใบเขานะคะ ก็จะมีออกสะโพกข้างใดข้างหนึ่งด้วย ถือว่าเป็นไม้มีเสน่ห์มากค่ะตัวนี้ มาถึงไม้เก่าตัวนี้ค่ะ ไม้กัดสีแล้วก็เส้นกระดูกสวย มีชื่อว่าบันดาลทรัพย์ค่ะ อันนี้นะคะ สีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแดงค่ะ นี่เราเริ่มเอามาทำสีแล้วนะคะ เขาจะไม่ใช่เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ บันดาลทรัพย์เมื่อโตเต็มที่นะคะ เขาจะออกสีแบบนี้เลยค่ะ น้ำตาลแดงดำนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่ทางบ้านสวนอันดาเลี้ยงไว้นอกตู้ ถ้าเราเอามาเลี้ยงนอกตู้นะคะ เขาจะให้สีสันสวยแบบนี้เลย ต้นถัดมานะคะ สาวนครชัยศรีค่ะ ต้นนี้หน้าด่างสวย เปิดด่างขึ้นมาสวยชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบใบรองจากใบใหม่นะคะ ใบใหม่ยังกางไม่สุดเลย ด่างสวยมากค่ะ ต้นนี้สร้างหัวแล้วค่ะ ให้ราคาสาวนครชัยศรีกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท น่าสวยมากนะคะ ต้นนี้ ต้นถัดมาค่ะ เป็นไม้เก่ากัดสีอีกตัวหนึ่ง มีชื่อว่าชินบัญชรค่ะ กำลังกัดสีสวย เป็นชมพูอมม่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ การกัดสีเขานะคะ จะค่อยๆกัดเต็มใบขึ้นไปเรื่อยๆเลย ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ สำหรับชินบัญชรกระถางนี้ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใครที่ชื่นชอบไม้เก่าหรือว่าไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆนะคะ ชินบัญชรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ไม้แข็งแรงมาก ต้นถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวต้นนี้ต้องบอกว่าขึ้น นอกตู้นะคะ เราเอามาใส่กระถางทิ้งไว้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะคะ กระถางนี้เป็นไม้ที่มีหัว ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากค่ะ แล้วก็เปิดด่างมาสวยด้วยหลอดใหม่กำลังมานะคะไซส์โตอยู่ ให้ราคาพรเจ้าสัวกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยค่ะ ที่บ้านสวนอันดาบอกว่าไม้ด่างสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกตัวนะคะ แต่ว่าต้องมีสแลนหรืออะไรพรางแดดให้เขานิดหน่อย กระถางถัดมานะคะ ต้นนี้เป็นไม้หน้าสวยมากค่ะ มีชื่อว่าเทพหลงฤดูเป็นบอนกาบนะคะ สีพื้นใบเขานะคะ จะออกเป็นสีรุ้งๆเลย จะมีเหลือบส้มเหลืองแดง แล้วก็พื้นจะออกสีเขียวๆนะคะ ไม้ตัวนี้ เดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะทิ้งใบ ไม้ต้นนี้สร้างหัวเล็กๆแล้วค่ะ ยิ่งโตนะคะ เทพหลงฤดูจะสวยมากๆเลย ใบเขาจะเป็นลักษณะที่เหมือนห่อขึ้นนิดหน่อยนะคะ ให้ราคาเทพหลงฤดูกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ดูขนาดฟอร์มด้านข้างนะคะ เป็นไม้สวยที่น่าสะสม แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ถือว่าไม่เหมือนใครเลยนะคะ สำหรับไม้ตัวนี้ กระถางถัดมาค่ะ นางรากสดเทวี ต้นนี้จะเป็นหน้าเขียวแดงนะคะ ป้ายสวยทุกใบเลยค่ะ ไซส์ค่อนข้างโตแล้วนะคะ ให้ราคานางรากสดเทวี กระถางนี้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม้สร้างหัวแล้วค่ะ สำหรับนางรากสดเทวีของทางบ้านสวนอันดาที่คัดมาให้นะคะ ดูจากขนาดด้านข้างได้เลยค่ะ มาถึงกระถางที่สองนะคะ นางรากสดเทวีก็เป็นแม่เดียวกันนะคะ จะเป็นเขียวแดง ถือว่าเป็นหน้าสวย เดี๋ยวพื้นเขานะคะ จะมีการกัดสีนะคะ ลายลวดลายเขาจะขึ้นเหมือนลายผ้าไหมเลย ให้ราคาเท่ากันนะคะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นไม้สวยแล้วก็เลี้ยงง่าย น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง ถ้าจัดทำฟอร์มกอได้นะคะ จะยิ่งสวยมากเลย กระถางที่สามนะคะ ของนางรากสดเทวีให้ราคาเท่ากันนะคะ ไซส์จะไล่เลี่ยกันนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่หลอดใหม่เหมือนจะแผลงนะคะ ก็เป็นไม้สวยที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเก็บสะสมไปได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ให้เท่ากันทุกกระถางนะคะ สำหรับนางรากสดเทวีค่ะ กระถางถัดมาเป็นไม้ป้ายนะคะ ไม่ใช่ไม้ด่างนะ ดารานพรัตน์ค่ะ เป็นน่าจะออกสีชมพูแดงนะคะ ป้ายขาวนะคะ กระถางนี้ไม้สร้างหัวและไม้อายุหกเดือนแล้วค่ะ ให้ราคาดารานพรัตน์กระถางนี้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยค่ะ ดึงใบที่เขาจะทิ้งออกมานะคะ เห็นว่าไม้ต้นนี้มีหัวแล้วแน่นอน เป็นหัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าดารานพรัตน์ค่อนข้างจะโตช้าบวกกระทบกับช่วงฤดูร้อนด้วย เขาก็ผลัดใบแล้วก็แตกใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้ กระถางที่สองของดารานพรัตน์นะคะ ใบใหม่นะคะ ยัง ยังกลางไม่สุดเนาะ ขนาดด้านข้างนะคะ ให้ราคาเท่ากันค่ะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กว่าจะเลี้ยงมาได้ขนาดนี้นานมากค่ะ ถัดมาค่ะ ไม้หน้าสวยอีกตัวหนึ่งเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะคะ เหมาะมากแก่การเลี้ยงนอกตู้เขาจะให้สีสันสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่านางกิรินีเทวี เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดสีนะคะ กัดเป็นสีส้มอมแดง อันนี้มีหนึ่งหน่อนะคะ ไม้มีหัวและตัวอย่างนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยมาก แล้วเขาจะกัดสีแบบต้นตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูเลยค่ะ ให้ราคานางกิรินีเทวีกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ มาดูไม้อีกตัวหนึ่งค่ะ ไม้ป้ายตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเพชรจอมทองค่ะ ถ้าได้แดดน้อยนะคะ พื้นใบเขาจะไม่ค่อยกัดสีนะคะ จะเป็นสีขาว ป้ายจะเป็นสีเขียวๆ แต่ถ้ารับแดดมากนะคะ สีเขาพื้นใบจะออกสีชมพูอมส้ม ออกไปโทนสีพีชนะคะ ต้นนี้ไซส์ใหญ่มาก แล้วก็เป็นไม้ที่มีหัวแล้วค่ะ นี้นะคะ ตัวอย่างขึ้นให้ดูนะคะ ถ้าเลี้ยงรับแดด พื้นใบเขาจะกัดเป็นสีนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าสวยเลี้ยงง่ายเลยนะคะ มาถึงไม้อีกตัวหนึ่งเป็นไม้ป้ายเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าเจ้าสาว อันนี้เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะ ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ไม้ป้าย ความป้ายเขาก็จะเป็นสีชมพูหวานๆสมชื่อเจ้าสาวเลย ขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์โตเลย ให้ราคาเจ้าสาวกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท ต้องเอาไปฟื้นฟูหน่อยนะคะ แต่รับประกันได้ว่ามีหัวแน่นอนค่ะ เจ้าสาวกระถางที่สองก็ให้ราคาเท่ากันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท นี้นะคะ ป้ายเขาจะเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้ เดี๋ยวจะชมพูมาก ถ้าท่านไหนเลี้ยงนอกตู้นะคะ สีชมพูจะเข้มสวยสดมากเลย เป็นไม้อายุเท่ากันนะคะ ประมาณหนึ่งปีกว่าๆ ถัดมาค่ะ ต้นนี้ราศีสิงห์ค่ะ ต้นไซส์ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ด่างทุกใบด้วย จะเป็นบอนที่มีกาบมีแข้งนะคะ แข้งด่างสวยเลยนี่นะคะ ดูโคนต้นไม้รับประกันว่ามีหัวแล้วแน่นอนนะคะ ราศีสิงห์กระถางนี้นะคะ ให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ดูแข้งเขานะคะ ด่างสวยเลยค่ะ อันนี้รอดจากฤดูร้อนมาได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าบางต้นนะคะ ที่เป็นไม้ด่างของเราก็ยุบ แล้วก็ต้องมาฟื้นทำฟอร์มใหม่ทั้งหมดเลย กระถางถัดมาค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าจตุรเทพค่ะ ไม้ต้นนี้ก็อายุปีกว่า ไม้มีหัวแล้วแน่นอนนะคะ เป็นไม้ที่พื้นเหลือง เส้นกระดูกจะแดงนะคะ เลี้ยงรับแดดถ้ามากหน่อยนะคะ จะออกเป็นหน้าส้มเลย ขนาดด้านข้างต้นไซส์ใหญ่เลยค่ะ รากทะลุกระถางแล้วนะคะ อยากเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่แล้ว ให้ราคาที่สองร้อยบาทค่ะ จตุรเทพกระถางที่สองนะคะ ก็ไม้ปีกว่าอายุเท่ากันค่ะ ต้นนี้จะได้รับแดดน้อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีใบนี้นะคะ จะทิ้งใบเดี๋ยวเราต้องเด็ดออกเลยเนาะ นี่นะคะ ไม้มีหัวแล้ว ให้ราคาจตุรเทพกระถางนี้เท่ากันนะคะที่สองร้อยบาท หลอดใหม่นะคะกำลังมาเลยค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ช่วงนี้ไม้เหลืองก็ มาแรงเลยนะคะ เหมาะแก่การเลี้ยงไม้เหลืองมากค่ะสำหรับฤดูนี้ ต้นถัดมาค่ะ มีชื่อว่ากำปั่นทองนะคะ เป็นไม้หน้าสวยนะคะ เดิม สีเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดูตามรูปนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดด่างขึ้นมาแบบนี้ ไม้ด่างคือตอนเล็กๆนะคะ ต้องด่างนะคะ ดูหลอดใหม่เปิดหน้า มาก็จะเป็นสีด่างเหลืองเลยค่ะ ไซส์โตเลยนะคะ ให้ราคากำปั่นทองกระถางนี้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ มณีล้อมเพชรต้นนี้ใบดกฟูมาก แล้วก็ใบแข็ง ก็เป็นไม้มีหัวนะคะ ได้อายุแล้วนะคะ มณีล้อมเพชรใบเขาจะแข็งนะคะ อันนี้เป็นหลอดใหม่ ใบใหม่ยังกลางไม่สุด ด่างแล้วก็สวยทุกใบ อันนี้เป็นหน้าสวยเลยนะคะ มณีล้อมเพชรแผลงกระถางนี้ให้ที่สองร้อยสี่สิบบาท ดูจากขนาดด้านข้างนะคะ ไซส์โตมาก นี้ที่ต้องรวบค้ำฟอร์มไว้เพราะว่าวางในถาดใกล้กันนะคะ มันจะไปเกี่ยวใบกัน บางทีดึงมาใบขาดก็มีค่ะ มณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้เป็นหน้าเดิมของบ้านสวนอันดาจะสวยมาก สังเกตมณีล้อมเพชรได้เลยนะคะ ของบ้านสวนอันดาจะไม่ค่อยเหมือนใคร หลอดใหม่เห็นความด่างมาชัดเจนค่ะ ใบเริ่มแข็งแล้วนะคะ อันนี้เราตัดใบเขาทิ้งเพราะว่าบางใบก็มีเสียหายเนื่องจากความร้อนบ้างนะคะ ฟอร์มล้นกระถางเลยค่ะ กระถางหกนิ้ว ให้ราคาที่สองร้อยยี่สิบบาท น่าสวยมากๆค่ะ มาดูมณีล้อมเพชรกระถางนี้บ้างนะคะ ก็เป็นหน้าเดิมเช่นกันค่ะ ใบนี้ด่างฮาร์ฟครึ่งใบเลยนะคะ นี่นะคะ เขาจะเป็นพื้นน้ำตาลอมแดง ถ้าความด่างเขาก็จะเป็นสีชมพูสดใสเลย ใบนี้ก็จะมีตำหนินะคะ เนื่องจากความร้อนบ้าง เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ให้ราคามณีล้อมเพชรกระถางนี้ที่สองร้อยยี่สิบบาท ใบดกๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีใบที่สูงไปบ้างนะคะ รับไปก็สามารถเด็ดใบตัดแต่งได้เลยนะคะ มาถึงตับเกจิตัวนี้นะคะ หลวงปู่แหวนเป็นไม้หน้าสวยอีกตัวหนึ่งเป็นบอน เรียกว่ามีแข้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีพื้นใบจะค่อยๆออกเอ่อเป็นสีชมพูอมแดงๆ เส้นกระดูกจะสวยชัดมากค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างต้นแม่เขา ให้ดูขนาดด้านข้าง หลวงปู่แหวนไซส์โตๆมากเลยค่ะ ให้ราคาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ มาถึงไม้ใหม่ตัวนี้นะคะ ไผ่นฤนาถค่ะ เป็นไม้ที่ในตลาดมีจำนวนค่อนข้างน้อยนะคะ ที่สวนก็ยังไม่ได้ทำจำนวนรอบใหม่เลยนะคะ ไซส์ฟอร์มล้นกระถางหกนิ้วนี้เมื่อโตเต็มที่สวยมากๆค่ะ ไผ่นฤนาถกระถางนี้ให้ที่สามร้อยสี่สิบบาท สีเขาจะแจ่มมากกว่านี้นะคะ กระถางถัดมาต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อซับรุ่งโรจน์ดูใบใหม่นะคะ เปิดมาปลายใบแฉกนะคะ ใบแฝดแบบนี้เลย ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดสีใบนี้เด็ดทิ้งเนาะนี่ค่ะ เป็นมีหัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อสร้างหัวแล้วค่ะ ความป้ายของเขานะคะ จะขึ้นสีชมพูแจ่มชัดมากเลย ซับรุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ที่สามร้อยสี่สิบบาท เพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อนี้นะคะ โตเต็มที่สีสันเขาจะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปลี่ยนไล่สีนะคะ แล้วก็มาถึงกระถางนี้ค่ะ ไม้ด่างสวยค่ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะ ต้นนี้ ถือว่าสีสันสวยมากเลยค่ะ ก็จะ เป็นไม้ที่ ให้หน่อค่อนข้างไวนะคะ ไซส์อยู่ในกระถางขนาดหกนิ้วค่ะ ให้ราคาแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ที่สามร้อยสี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กระถางต่อมาจะเป็นสามมุก อันนี้จะเป็นต้นแม่ค่ะ เป็นไม้พื้นเขียวจะมีเม็ดแดง แล้วก็ความป้ายของเขานะคะ จะเป็นสีชมพูอมแดง ถือว่าให้สีสันสวยสดมากค่ะ ตรงสะดือนะคะ จะเป็นสีดำเข้มตัดกันเลย นี้นะคะ สามมุกกระถางนี้นะคะ ที่จำหน่ายให้ราคาที่สามร้อยห้าสิบบาท ถือว่าเป็นไม้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตรงส่วนที่จับนะคะ จะเป็นสีอ่อนๆนี้เขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมแดงเลยค่ะ ตรงส่วนที่เป็นเขียวๆหรือว่าเขียวอ่อนนี้นะคะ จะค่อยๆเปลี่ยนสีขึ้นนี้นี้นะคะ จะเป็นแดงชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นไม้ใบไทยใบใหญ่ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสบายด้วยนะคะ ตัวนี้ทางบ้านสวนอันดาถือว่าขายราคาไม่แพงนะคะ เพราะปกติจะเป็นไซส์ขนาดกระถางสี่นิ้วเล็กๆนะคะ ที่เขาขายกันอยู่ที่สามร้อยกว่าบาท ท่านไหนชื่นชอบเก็บสะสมได้เลยนะคะ กระถางถัดมาค่ะ ต้นนี้ทองสยามเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วก็ด่างสวยมากค่ะ สวยแทบทุกใบเลยนะคะ ต้นนี้ เป็นไม้ไซส์ฟอร์ม ล้นกระถางหกนิ้วไปมาก สามารถใส่กระถาง เก้านิ้วถึงสิบนิ้วได้เลยนะคะ ให้ราคาเป็นแม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ให้ราคาทองสยามกระถางนี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็มีหัวแล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้หัวใหญ่มากนะคะ ดูขนาดฟอร์มได้เลยค่ะ ใบใหญ่ล้นฝ่ามือเลยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบหรือว่า หาไม้ใหม่ไม้แรแล้วก็ไม้ด่างที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆ ทองสยามเป็นอีกหนึ่งต้นที่แนะนำนะคะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ได้ด่างมาได้เยอะด้วยนะคะ กระถางถัดมาค่ะ พระนางสุจิตราเป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ เส้นกระดูกถักสวยมาก แล้วก็พื้นใบจะเป็นสี ชมพูหรือออกสีโทนส้มอิฐค่ะ ต้นนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไม้สร้างหัวแล้วค่ะ ให้ราคาพระนางสุจิตรากระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้ถือว่าราคาเบานะคะ ช่วงหน้าฝนนี้รับรองได้ว่าเลี้ยงต้นไหนก็สวยค่ะ กระถางถัดมาไม้เหลืองนะคะ พื้นเขียวเป็นด่างเหลือง ต้นนี้น่าสวยนะคะ ด่างเหลืองทุกใบเลยค่ะ ตรงสะดือแดงแป๊ดเลยค่ะ เดี๋ยวพื้นใบเขานะคะ เห็นเขียวๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีกัดเป็นสีชมพูหน้าสวยขึ้นมาด้วยค่ะ ต้นนี้สร้างหัวเล็กๆแล้วนะคะ อันนี้ใบนี้จะทิ้งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดมาตรงกับโคนเป็นลักษณะนี้ถือว่าเป็นไม้ที่เขาสร้างหัวแล้ว ให้ราคาพรพุทธะกระถางนี้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ หน้าสวยๆกันไปเลยนะคะ มาถึงกระถางที่สองของพรพุทธะก็ให้ราคาเท่ากันนะคะ หน้าสวยไม่แพ้กันเลย ขนาดไซส์เท่าๆกันค่ะ ดูนะคะ ด่างสวยมาก ให้ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่ากันนะคะ ก็จะมีบางใบที่จะทิ้งใบบ้างนะคะ ดูขนาดด้านข้างนะคะ จะเห็นว่าไซส์เขาไม่เล็กเลย ใบนี้จะทิ้งนะคะ เราก็เด็ดออกเนี่ยค่ะ มีหัวเล็กๆแล้ว ก็สำหรับท่านที่สั่งซื้อวันนี้นะคะ ทางบ้านสวนอันดาก็จะจัดส่งให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ